ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มีวัยรุ่น เอ ดี วี นะครับ มาแก้งานนะครับ ก็ไปโหลดโช้คแล้วก็ไปใส่วาล์วแต่งนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมวาล์วแต่ง ถอดทิ้งเยอะแล้วนะวาล์วแต่ง ใคร อยากลองก็ลองดูนะ ใครชอบก็ไปใส่นะครับ ใครชอบความนุ่มก็ ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เงินของคุณนะครับ ผมก็พูดเพื่อรักษาผลประโยชน์ ผมไม่ได้ทำวาล์ว แล้วก็มาบอกว่าวาล์วของผมดีกว่าวาล์วของเจ้าอื่นๆ ไม่ใช่นะ ผม บอกเลยว่าตัวไหนใช้ได้ ตัวไหนใช้ไม่ได้นะครับ วาย เอส ใช้ได้นะครับ ค่ายอื่นๆผมไม่เคยเทส บางค่ายทำมาแล้วใช้ไม่ได้ ผมก็บอกเลยว่าใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมจะพยายามไม่พูดแล้วกัน เพราะพูดทีไรก็เป็นประเด็นทุกทีนะครับ อันนี้เราก็ถอดมา เดี๋ยวเราทำการ ถอดออกนะครับ ตัววาล์วแล้วก็กลับโช้คให้มันอยู่สู่สภาพเดิม เพราะว่าลักษณะการใช้งานรถรถแม่บ้านนะรถพ่อบ้านแม่บ้านเซ็ตให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น แล้วคุณไปทำแบบนี้บอกเลยว่า มันแข็งนะ นี่ นี่โดนเมียด่ามาแล้วเนี่ย ไม่งั้นไม่มาแก้ <laughs> ไปครับ อันนี้ก็เป็น โช้คหน้า เอ ดี วี นะ หนึ่งหกศูนย์ นะครับ จริงๆถ้าถ้าดูรีวิวผมดูอะไรผมเนี่ย มา setting กับผมเนี่ย จบได้ใน ราคาแค่หลักร้อยเองนะครับ ได้น้ำมันโช้คด้วยนะครับ อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าใส่สิ่งแปลกปลอมมานะครับ ที่เขาเรียกว่าวาล์วแต่งนี่แหละ จริงๆมันผมก็จะเรียกว่าวาล์วพิสดารนะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็น้ำมันผมค่อนข้างมั่นใจนะ เพราะว่าผมงงมากนะครับ เพราะว่าพวกร้าน ร้านที่ติดหูวัยรุ่นทั้งหลายที่เขามี เอฟ ซี เยอะๆนะ ใช้น้ำมันไฮดรอลิกเฉยเลยนะครับ หลักร้อยนะครับ กำไรบานเลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจวัยรุ่นก็ยังเข้าเข้าเข้า <laughs> เอาไม่เป็นไร เราก็ทำสไตล์ สไตล์เรา <laughs> สไตล์เรานะ ทำเอาหน้านะ เมียผมด่าบ่อย ทำเอาหน้า ต้นทุนก็แพง ทำราคาถูก กำไรนิดหน่อย คนอื่นเขากำไรหลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นะครับ ลิตรละร้อยนะ ลิตรละร้อยทำอ่ะ ทำ ทำเจ็ดร้อยบาทอ่ะ กำไรหกร้อยละใช่ไหม โหแม่งลิตรละพันนะครับ ลิตรละพัน ทำหลักร้อยเอง <laughs> นี่ก็เป็น ภายในนะของ โช้คที่ลูกค้าไปทำมาเนี่ยน้ำมันนะไฮดรอลิกแบเบอร์นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่า <laughs> ร้านโช้คดีๆแม่งมีให้เข้าตั้งเยอะตั้งแยะ ครับนี่ก็เป็น น้ำมันสภาพน้ำมันภายในที่ใส่มาในโช้คนะฮะ วาล์วแต่งอันนั้นเราถอดออกไปแล้วนะครับ ไม่เอามาให้ดูแล้วกันเดี๋ยวเป็นประเด็นนะครับขี้เกียจไป <coughs> เป็นประเด็นอีกน่าเบื่อนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพวาล์วเดิมนะฮะ ถอดตัว ชุด control ออกไปด้วยนะตัวพลาสติกตัวแหวนมันนะนะหาดูก่อนอยู่ตรงไหนไม่รู้ นะครับ เนี่ยไฮดรอลิกนะครับกำไลบานเลยนะครับ แต่ผมไม่ใช้นะฮะผมไม่ใช้เพราะว่าทำแล้วโดนด่าไม่คุ้มนะครับผมไม่มีทีม เอฟ ซี คอยมา คอยมาคอยแก้ต่างคอยมา เขียนด่าให้นะครับ ขายผลงานนะครับเอาผลงานเล่าเรื่องนะผมเปิดมาผมทำคนเดียวนะผมเปิดมานาน ก็ไม่นานมากหรอกนะก็หกปีนะครับ ให้ผลงานมาเล่าเรื่องร้านผมอยู่เล็กๆอยู่ในซอยลึกๆนะ ใครชอบใจในมาตรฐานผมก็แวะมานะครับนะครับ
ษตรอย่างต่อเนื่อง
อันนี้ก็เป็นโช้คที่เราแก้ไขเรียบร้อย setting เรียบร้อยนะความสูงก็กลับมาที่ standard นะครับ
บ้านเลยนะครับตัวจัตุรัสอำเภอบ้าน ในเมือง อำเภอเนินสง่า
โช้คก็กลับมานุ่มนวลนะครับ
น้ำจากแม่น้ำชีนะครับ
เดี๋ยวติดตั้งใส่รถกัน ครับก็ทำการไข torque นะครับน็อตเบอร์สิบสี่นะครับ ตามค่ามาตรฐานนะครับอย่า over torque นะครับ over torque แผงคอเสียทรงเลยนะครับ clearance เสียนะครับ
ผู้คุ้มกันนอริสันก็มาที่นี่พอดีอลิซาเบธก็บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนช่วยชีวิตเธอเอาไว้เขาก็เลยตอนแจ็คเนี่ยเรียกว่าเป็นแขกและพอดูจากรอยสักข้างไม่เหมือนเลยแล้วของของแจ็คที่พกติดตัวมาก็มีแค่ปืนกระบอกหนึ่งที่ยิงได้ครั้งเดียวแล้วก็ไม่มีเลือดก็นำของที่ซ่อนก่อนทหารตอนนี้ก็เยอะเหลือเกินเขาก็เลยมาอาศัยในโรงตีเหล็กแต่ว่าที่นี่ก็มีคนเฝ้าอยู่คนหนึ่งดูจากท่าทางมันหลับลึกซะด้วยมันก็คงไม่เป็นไรจากนั้นแจ็คก็พยายามหาเนอร์ที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่เขาก็เพิ่งกลับมาที่บ้านแต่ก็เห็น
ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ไขงาน โช้คหน้า เอ ดี วี นะครับถอดวาล์วพิสดารออกนะครับ โช้คก็กลับมานุ่มนวลนะครับเพราะว่าเราใช้น้ำมันโช้คนะครับ
แต่ว่าหมีที่สองตัวนี้
เลือกใช้นะครับน้ำมันไฮดรอลิก
ก็นิ่ง
ไม่มีวันนุ่มนะฮะคนละประเภทกันนะ
และส่วนกลางดึกของ